รักสะบั้นฝ่ายหญิงลั่น ยังอยากเป็นครอบครัวแม้ฝ่ายชายบอกมูฟออน สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันค่ะ ปิดฉากรักลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ระหว่างสาวแพรวพราวแสงทองและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งทั้งคู่ต่างเหลือเพียงหน้าที่พ่อแม่ดูแลลูกๆทั้งสองคนอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องค่ะท่ามกลางแฟนคลับหลายคนก็เชียร์ให้พวกเขากลับมา return อยากเห็นภาพครอบครัวอีกครั้ง ล่าสุดสาวแพรวพราวตอบคำถามหลังจากนี้จะเกิดการแบ่งสมบัติกันฟ้องร้องกันจะถึงขั้นนั้นไหม เจ้าตัวตอบว่าสำหรับแพรวแพรวก็ไม่ได้เลือกให้เขาไปไหนนะที่จริง ไม่ได้บอกว่าเธอจะต้องไปจากฉัน ไม่มีเราก็ยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิมบิ๊กจะกลับมาตอนไหนก็ได้คำว่าครอบครัว เราก็ยังอยากเป็นครอบครัวอยู่ แต่ในเมื่อเขาบอกว่า move on ไม่ไปต่อแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ